สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เปิดหน้าใหม่เนเงินเจตริน เนเงินเจตริน อัปเดตหน้าใหม่ หลังลงทุนศัลยกรรมตาสองชั้น เรียกได้ว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับเนเงินเจตรินศรีสัง ที่ออกมาประกาศว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับครูเบียร์ดาวติ๊กต็อก ซึ่งทำเอาชาวเน็ตฟินจิกหมอนเพราะลุ้นกันอยู่นานว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะเปิดตัวว่าคบกัน และล่าสุดทางด้านเนเงินเจตรินได้อัปเดตความปังด้วยการทำศัลยกรรมตาสองชั้น ซึ่งงานนี้เจ้าตัวได้โพสต์ภาพ พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า ตาสวยด้วยมือหมอ และในขณะเดียวกันทางด้านแฟนสาวครูเบียร์ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปอัปเดตใบหน้าใหม่ของเนเงินเจตริน ให้ได้ชมกันแบบชัดๆ ว่าจะหล่อขนาดไหนไปชมกันเลยครับ ขอขอบคุณข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ